BewPakorn Shop รับฟาร์มหรือ AFK ใน map ต่างๆ มีทั้งอะไร Crossover Anime Vanguard Anime Adventure รวมถึง Blox Fruits แถมยังมีRobux เด็ดดีต้องนี่เลย BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Anime Rangers X อีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับมันจะมีเรื่องปัญหาของการบั๊กตัวละคร unit ที่อยู่ใน Event นะฮะ ซึ่งมันตอนแรกมันไม่บั๊กนะครับ บางคนอะ unit หายไปเลยนะครับ บางคนแบบว่า unit ที่สุ่มมาได้ในกระเป๋านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Event อะไรก็ตาม แต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วเนี่ย มันชอบบั๊กไม่ว่าจะเป็นตัว Event นี้นะครับ หรือว่าตัว Secret Bunny นะครับ หรือว่าตัวที่เป็น Bunny Girl นะครับ อันนี้นะครับ ถ้ามันหายไปจากคลังนั่นคือบั๊กนะฮะ คือ dev เขาได้ประกาศว่าเขาแก้นะครับ nerf ของตัวบอส Event นะครับ มันเลยไปเป็นบั๊กของตัวละครหายไป บางคนที่ได้ตัว secret ไปแล้วก็ยังหายไปอยู่ดีนะครับ ก็วันนี้นะครับเขาได้แก้มาแล้วเรียบร้อย แล้วก็แจกโค้ดมาเป็นการขอโทษนะฮะ โค้ดทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ จะมี 1 อันครับหนึ่งคือที่มาก่อนหน้านี้นะสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือมาตอนบ่าย3เป็นโค้ดที่ 100,000 CCU ครับ อันนี้คือเขาแจกก่อนนะครับเขาแจกก่อน โค้ดนี้เราจะได้ 1,000 gem นะครับ 500 ไข่นะครับ แล้วก็ 15 reroll นะครับ โค้ดต่อไปนะครับ อันนี้คือหลังจากบั๊กแล้วนะครับ คือเขาแก้มานะฮะ ก็คืออันนี้เลยนะครับ ถ้าใครขึ้นแบบนี้นะครับ กดลบ1ที ไม่งั้นมันใส่ไม่ได้นะ กดลบ1ทีให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ Sorry for event bug นะครับ อันนี้จะได้ 1,000 gem นะครับ 500 ไข่นะครับ แล้วก็ 15 reroll นะครับ ก็รวมอันเมื่อกี้เป็น 30 reroll แล้วนะครับ อันต่อไปนะครับ อันนี้แจกหนักมากครับทุกคน อันนี้แจกหนักจริง Sorry for Easter Event นะครับ กดลบ1ทีให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นบรรทัดเดียวนะครับผม อันนี้จะได้ 50 reroll เลยครับ รวมกันทั้งหมดจะเป็น 80 reroll ครับผม ส่วนใครนะครับที่ตัวละครหายให้เราใส่โค้ดนี้ไปครับ Easter Unit Lost นะครับผม ให้เราใส่โค้ดนี้ไป ซึ่งโค้ดทั้งหมดผมใส่ไปแล้วนะครับ จริงๆตัวผมไม่ได้หายหรอก แต่ผมก็ใส่ไปทำไมก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็มีอีกโค้ดหนึ่งครับที่เป็นโค้ด ถ้าเราใส่อันนี้ไม่ได้นะฮะ ให้เรามาใส่อันนี้แทนนะครับ Easter Failing นะครับผม ให้เราใส่ไปเลย พอเราใส่นะครับ เขาก็จะบอกว่ารอประมาณ 20-60 วินะครับ แล้วค่อยดูกระเป๋านะครับผม และอีกโค้ดหนึ่งครับ คือบางคนย้อนกลับไปเมื่อวานนะครับ บางคนยังใส่ไม่ได้ ก็คือจะเป็นโค้ดของ Easter นะครับ เมื่อวานตอน 5 ทุ่มที่เขาแจกมานะครับ Easter Egg 2025 นะครับ กดใส่เข้าไป ซึ่งโค้ดทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับ ผมกดใส่ไปแล้วสำหรับใครนะครับที่กดโค้ดไม่ได้หรือใส่โค้ดไม่ได้นะครับ ให้เรามาหน้าเกมนะครับ แล้วกดไปที่เซิร์ฟเวอร์ครับผม แล้วกด create private server นะครับ กด create ขึ้นมาสร้างขึ้นมา แล้วเราค่อยเข้าเซิร์ฟไปนะครับ เป็นเซิร์ฟ V หรือใครที่มีเซิร์ฟ V อยู่นะครับ ก็เข้าไปเซิร์ฟ V ก็ได้ แต่ถ้ามีคนอื่นอยู่ให้เรากด shutdown ก่อนนะ กด shutdown แล้วค่อยเข้าเซิร์ฟ V นะครับ ให้มัน create มาเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ มันจะได้ใส่โค้ดใหม่ๆได้นะครับ บางเซิร์ฟมันใส่ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ ใส่โค้ดใหม่สำหรับใครที่ใส่ไม่ได้นะครับทำแล้วและยังใส่ไม่ได้ก็อย่าลืมนะครับกดลบหนึ่งทีอย่าให้มันเป็น2บรรทัดนะครับอย่าให้มันเป็นตัวว่างแบบนี้อย่านะครับผมกดลบไปเพราะว่ามันนับตัวว่างด้วยนะครับเราก็กดใส่ไปประมาณนี้นะครับผมเราจะได้ทั้งหมดคือ95 reroll นะครับผมก็คืออิ่มๆเลยนะครับผม
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่างไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ AFK ได้ตกวันละ10 บาทสะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone และเดี๋ยวไปสอนไอ้นี่ด้วยนะครับสอนการลงอีเวนต์นะครับโดยที่ใช้แค่2ตัว2นาทีนะครับตัวที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นทัตสึมากินะครับซึ่งทัตสึมากิใช้เป็น buff อะไรก็ได้นะครับแต่ก็ buff ดีๆหน่อยก็ดีนะฮะทัตสึมากิผมจะใส่เป็นเกียร์นี่ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็รับจากเวล60ได้นะครับส่วนอันนี้ในอีเวนต์นะครับไม่ต้องใส่ก็ได้หรือใส่ก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะได้จบไวขึ้นนะจะได้เลือดเยอะไวขึ้นนะครับส่วนอันนี้นะครับก็รับจากเลเวลเหมือนกันนะฮะส่วนอันนี้ก็ในอีเวนต์นะครับไอ้2อันเนี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ถ้ามีก็ใส่เข้าไปนะครับทัตสึมากินะครับผมจะเป็น ultra นะครับเพราะว่ามันวางได้หลายตัวเนาะแล้วก็ราคามันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับต่อให้ใช้ buff นี้ก็ต่อให้ใช้ ultra นะครับมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น buff นะครับ buff ทัตสึมากิผมก็จะเป็น buff นี้ฮะ 0.25 นะครับผมประมาณนี้นะครับเลเวล50ครับ stat ประมาณนี้เลยนี่ S S S บวก S S S แล้วก็ S ครับผมส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือ S นะครับผม S หมัดอัคคีนั่นเองนะฮะนี่เลยก็จะเป็นหูกระต่ายรองเท้ากระต่ายแล้วก็ดาบอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับดาบอันนี้ถ้าเลเวล100ก็จะได้อีกอันหนึ่งนะส่วนไอ้2อันนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผม stat ก็จะประมาณนี้ SS นะครับ SS แล้วก็ระยะ S Q S บวก Speed S นี่ซึ่งไอ้2ตัวเนี้ย buff หาให้มันดีๆหน่อยก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไปหาซะ <laughs> ล้อเล่นคืออยากให้มี buff สักนิดหนึ่งมันจะได้เล่นง่ายขึ้นส่วนตัว S ผมมันเป็น ultra ราคามันก็จะประมาณนี้แหละนะแล้วก็เป็น buff 0.5 ไม่ได้ตึงมากผมจะใช้แค่2ตัวนี้นะครับเอาไปลงเลยวิธีการลงมาถึงอัปเกรดทัชก่อนนะครับจริงๆกด auto play ก็ได้แต่ทัชมันจะไม่อัปเกรดช่วงแรกนะพอเริ่มมานะครับสำหรับใครที่อยากจบไวๆนะครับเรากดปิด auto play ไปก่อนนะฮะกดปิด auto play ไปก่อนแล้วก็อัพ S ให้มันตันครับแล้วค่อยอัพทัชนะครับผมแล้วค่อย auto play นี่จริงๆต้องทำไวๆนะ <laughs> เมื่อกี้ผมมัวแต่อธิบายอยู่นะครับจริงๆต้องทำไวๆนิดนึง S ก็จะตี 14,000 นะครับส่วนทัชก็จะตี 1,000 ให้ทัชไปยืนก่อนช่วงแรกนะครับถ้ามีตังก็อัพทัชไปอีกครับผมเพราะว่าทัชมันมายืนหน้ามันจะ summon เรื่อยๆนะฮะจริงๆเราก็สามารถ AFK ได้นะถ้า AFK ก็ใช้ Tiny Task เหมือนเดิมเลยนะฮะนี่กด Payback ไปกดปุ๊บกดตรงนี้แถวๆนี้ครับเพื่อ retry แล้วก็กดตัวทีมกดอัปเกรดอย่างนี้แล้วก็กดอัปเกรดทัชแล้วก็กด back กดหยุดแค่นี้กดวนลูป F8 นะครับปกติได้เลยซึ่งอันนี้เป็นเซตที่ผมเล่นปกตินะก็คือ AFK นะครับ 2 นาที ถ้าใครอยากไวก็คือกดทีมแล้วกดอัปเกรดก่อนแล้วค่อยปล่อย auto play นะครับ แต่จริงๆก็ต้องทำไวๆ เพราะว่าเมื่อกี้ผมมัวแต่พูดน่าจะช้านิดนึง <laughs> ทีมนี้เซตนี้ auto play ได้นะครับ แต่จบช้านิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ยเราสามารถกด auto play ได้เลย ปล่อย auto play ไว้ได้เลย แล้วค่อยมาอัพทีหลังก็ได้ แต่มันก็จะจบช้าขึ้นนิดนึงนะครับ ไม่นานมากประมาณ 10 วิอันนี้ครับ S มันก็จะยืนตีหลังนะ S มันไกลมากดูดิ S มันระยะไกลมาก รวมกับ buff ด้วยแหละ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 นาทีนะครับ 2 นาที จริงๆก็คือประมาณ 2 นาทีนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อกี้ผมมัวแต่พูด พอถ้าเราเสกขึ้นมาก่อนนะ ถ้าเราสมมุติเราเสกขึ้นมาก่อน แล้วเราค่อยกดอัพ จริงๆต้องอัพ S ก่อนด้วย <laughs> ผมกดผิด อย่างนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา S นะครับ ถ้ามัน summon ครบทุกตัวแล้วเราไม่ต้องไปอัพมันนะครับ เราไม่ต้องไปอัพมัน เราไปอัพแค่ทัดก็พอ ถ้ามัน summon ครบทุกตัวแล้วนะ เพราะว่าต่อให้เรา summon ไปมันก็เท่านั้นครับ บอสมันไม่ถึงตัว S อยู่แล้ว เราก็เน้นอัพทัดไปเลยก็ได้ จริงๆ ถ้าใครมี S โหดๆกับทัดโหดๆกว่าผมนี่คือจบไวมากเลยนะ ไม่จำเป็นต้อง 0.1 นะ คือแบบปลด limit break ไปก็ได้อะไรเงี้ย อย่าง S ผมปลด limit break ไปรอบเดียวเองสำหรับใครที่ปลด limit break ได้เยอะๆ หรือว่า stat ดีๆกว่านี้ก็จะจบไวกว่านี้ นาทีเศษๆก็ได้แล้ว จริงๆ นาทีครึ่งก็จบสามารถจบได้นะ เนี่ยพอทัดตัวนี้จะตายปุ๊บมาเติมอีกแล้ว เห็นปะบอสไม่ถึงตัวหรอก เดี๋ยวตาต่อไปนะครับ ผมจะกดให้ไวๆกว่านี้ คือถ้าไม่อัพเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ช้า แนะนำให้ตั้ง auto click ไว้อัพดีกว่า ประมาณ 2 นาที 7 วิเหมือนกัน เหมือนเมื่อกี้เด๊ะๆเลย เดี๋ยวลองกด retry ครับ แล้วก็อัพ S รัวๆ แล้วก็อัพทัดแล้วก็ auto play มา เราก็จะอัพทัดไปเรื่อยๆ แล้วเรามาดูกันว่ากี่นาที 2.3 นาที ประมาณนี้ แต่จริงๆเล่นสูตรเมื่อกี้ก็ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องรีบแล้วกด auto play ขนาดนั้น โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้ก็ reroll อิ่มๆนะฮะ แล้วก็ได้สูตรการลง Event 2 นาที 2 ตัวไปด้วยนะครับ จริงๆ ไม่แนะนำให้เอาตัวมาเยอะนะ เพราะว่าบอสมันดูดเลือดแรงนะฮะ ยิ่งมันฆ่าตัวเยอะเท่าไหร่มันก็ดูดเลือดเท่านั้นนะครับ มันฆ่าเรา 10 ตัวมันก็ดูดเลือดเป็น 10 เท่าเลยนะครับ แนะนำให้มายืนเน้นยืนดีกว่านะครับ เน้นตัวน้อยแต่เน้นยืน จริงๆเซเบอร์ก็สามารถลงได้นะ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนได้ 0.1 กันด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ครับผม เจอกันฮะ
Ooh, yeah. If there's one thing I need from you, can you come?